ครับบัดนี้ ครับสวัสดีครับกลับมาพ้อกันในช่องอีสานบ้านทุ่งคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิมีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับเป็นประจำนะครับ นี่ก็คือเนื้อหมูครับ นี่ครับเนื้อหมูงามๆครับ ครึ่งกิโล นะครับนี่ เฮาสิมาเฮ็ด น้ำตกหมูครับน้ำตกหมู ใส่ดีครับขมๆเลยมื้อนี้ นะครับเครื่องเทศของเฮาก็มีนี่ครับ หอมแดงครับต้นหอมผักชีข่า หอมเปรย์ซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับเครื่องปรุงก็คือเฮ็ดลาบทั่วไปนี่แหละครับ แล้วก็กับแกล้มของเฮาก็มี นี่ครับผักกับมีสตอมี ผักกระเดานะครับ ตามปกติทั่วไป นะครับน้ำตกหมูก็เฮ็ดบ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆมื้อนี้เฮาบ่ได้ไปย่างครับ มื้อนี้เฮาก็สิเอาไป รวนไฟนะครับแล้วก็เอามาปรุงนะครับเฮ็ดง่ายๆครับ เฮ็ดบ่โดน เดี๋ยวเฮาไปหั่นหมูก่อนครับ เฮาสิมาหั่นหมูเนาะครับ นี่ครับหมูงามๆเลย หั่นชิ้นใหญ่ๆจักหน่อยครับ ครับหลังจากที่เฮาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ <coughs> ก็สิเป็นชิ้นประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเฮาสิเอาไปลวนครับ ไปครับ ครับเฮาสิเอามาลวนนะครับ ลวนบ่โดนนะครับแป๊บเดียว ครับหลังจากที่เราลวดมาเรียบร้อยครับนี่หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ นี่นะครับนี่ น้ำมันก็สิมีอยู่น้อยนึงกำลังพอดีครับ นี่ครับขาวจั๊วเลยหมู เดี๋ยวต่อไปครับ เราสิใส่เกลือ นะครับ เกลือเพิ่มรสชาติ นี่ครับ1 ช้อนชา ผงชูรสน้อยหนึ่งครับ พริกแล้วแต่ความมักความชอบครับ อันนี้ แล้วแต่ ผู้ใดกินเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายครับ ข้าวคั่วครับ ประมาณ2 ช้อนครึ่ง บักนาวครับบักนาว ครึ่งหน่วย ครับ คนก่อนครับอันดับแรก คนให้เข้าเลยโอ้ หอมเลยครับหอมข้าวคั่วเลยบัดนี้ นี่ครับสีสัน สวยงามเลย นี่ครับ โอ้สุดยอดครับ ลำดับต่อไปครับ เอาที่ใส่ไปพร้อมกันทีเดียวเลยก็คือต้นหอมผักชี นะครับ ข่าซอยหอมเปรย์ซอย ใบมะกรูดหอมแดงครับ ใส่ทีเดียวไปเลย คนครับบัดนี้ โอ้ นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ ดีครับ เพิ่มความขมนัวครับ เพิ่มขมนัว ใส่ไปจักหน่อยครับ คนครับบัดนี้ โอ้ สุดยอดครับ นี่แหละครับ สุดยอดเลยครับนี่ ง่ายๆครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเฮาไปจัดใส่จานเนาะ ไปครับ ครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ บ่ยากครับ น้ำตกหมู เกี่ยวกับพวกหมู พวกเนื้อ พวกอันเนี้ยครับ พวกน้ำตก พวกลาบ พวกก้อยนะครับ เฮ็ดบ่ยากเลย คราวเดียวก็แล้ว แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ช่วงนี้ก็อย่าฟ้าวพากันกินดิบเด้อครับ กินสุกๆไปก่อนนะครับ โรคภัยไข้เจ็บมันหลายนะครับ แกมกับผักกะเดาครับ นี่ผักกะเดา สุดยอดเลย นี่ครับ ผักกับเฮา โอ้ สุดยอดครับ ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับ สูตรนี้สูตรง่ายๆนะครับ คราวเดียวก็แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ